Horizon has been defeated by the pirates of the new age. Alien casinos. Well, maybe it's just time to say that things can go bad.
ค่ะและตอนนี้นะคะตอมก็มานั่งอยู่ในร้านวราภรณ์ซาลาเปาแล้วค่ะคุณผู้ชมนั่งอยู่ข้างๆคุณจิ๊บนะคะซึ่งเป็นลูกสาวของ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใช่ค่ะ
คุณวราภรณ์หรือเปล่าคะ ใช่เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเข้ามาถึงในร้านนี่เห็นว่าจะมีป้ายแบบว่าแปะเต็มไปหมดเลยข้างฝาอย่างนี้อันนี้ป้ายนี่มีความเกี่ยวพันกับทางร้านด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นการตกแต่งอะค่ะแต่ว่าก็คือจะเป็นเหมือนคอนเซปต์บรรยากาศของสาขาพหล ถ้าสังเกตดีๆก็คือจะเป็นเหมือนบรรยากาศรอบๆที่อยู่ของสาขาที่ตั้งตรงนี้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็เหมือนกับแนวประยุกต์จีนโมเดิร์นจะได้มีกลิ่นอายของความเป็นสมัยใหม่เข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าสังเกตเห็นจากร้านเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นจีนๆก็จะต้องเน้นสีแดง
ค่ะ
ไผ่อะไรอย่างงี้ไปเลยใช่ไหมคะ
อังอังมงคล
<laughs> อันนี้ก็จะเน้นไปที่แบบว่ารูปความสัมพันธ์ของร้านกับบรรยากาศรอบร้านใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะเป็นไม้ไม้จีนๆแต่ว่าไม่ได้ในลักษณะของจีนจีนมากก็คือมีความเป็นสมัยใหม่ของ ให้สอดคล้องกับคอนเซปต์ของร้าน
อืมและเห็นว่าแรงบันดาลใจในการเปิดร้านจริงๆแล้วมาจากคุณแม่
ค่ะ ใช่คุณวราภรณ์ค่ะ
ใช่ไหม ค่ะอันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า
คุณวราภรณ์คือเดิมคุณวราภรณ์ก็เหมือนเป็นแม่บ้านนะคะเลี้ยงลูกมามีพี่ชาย3คนแล้วมีตัวจิ๊บเป็นคนที่4
อืม
ค่ะแล้วก็คือเหมือนกับเขาก็ ลูกๆไปโรงเรียน
ค่ะ
กลับมาก็อยากทำขนมให้ลูกทานแล้วพอดีซาลาเปาตรงเนี้ยเป็นสูตรของอาม่า เขาก็เลยนึกถึงว่าอาม่าเคยทำให้กินแล้วมันอร่อยแล้วก็อิ่มแล้วก็มีคุณค่าเขาก็เลยทำตรงนี้ให้ลูกทาน
ค่ะ
พอทำให้ลูกทานเสร็จแล้วเนี่ยก็มีลูกค้าเดินผ่านมาเอ้ยน่ากินขายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณวราภรณ์ก็เลยเริ่มที่จะ ทำขายไปด้วยเป็นอาชีพเสริมพอหลังๆเนี่ยก็คือลูกค้าเริ่มติดโทรมาเป็นออเดอร์เนี่ยสั่งของสั่งซาลาเปาหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นที่มาของวราภรณ์ซาลาเปาเพราะคุณแม่ชื่อวราภรณ์ลูกค้าก็เลยเรียกติดปากมา
ค่ะ อืม ค่ะแสดงว่าจริงๆแล้วเริ่มจาก
ค่ะ
ในครอบครัวคือทำให้ลูกทานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ก็คือ
ถึงจะมาขยายเป็นร้านอะไรอย่างงี้
ค่ะจะเป็นพี่ชายคนโตอะค่ะพอเขาเรียนจบออกมาเขาก็เริ่มที่จะคิดเป็นคอนเซปต์ร้าน
ค่ะ
เป็นบรรยากาศ
อืม
ซาลาเปานั่งทานคาเฟ่บรรยากาศครอบครัวให้ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นครอบครัว
อื ค่ะเพราะว่าจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจในการมาทำวราภรณ์ซาลาเปาคือเริ่มมาจากครอบครัว
ค่ะ ค่ะใช่
ก็เลยณปัจจุบันนี้เวลาเปิดร้านก็ต้องแบบว่าเน้นไปให้บรรยากาศมันเป็นแบบครอบครัวอยู่
ค่ะนั่งสบายๆเหมือนอยู่ที่บ้าน
ใช่ไหมคะ ค่ะแล้วอย่างนี้เปิดกิจการวราภรณ์ซาลาเปานี้มานานหรือยังคะ
10 17 ปีนะคะตั้งแต่คุณวราภรณ์เริ่มเปิดแต่ว่าถ้าเป็นในรูปแบบของบริษัทจริงๆเนี่ยประมาณ5-6
อืม
ปี
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮถือว่ายาวนานเลยทีเดียว17 ปีอย่างงี้มีนอกจากซาลาเปาแล้วแบบว่าในร้านยังมีขายอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จะมีค่ะจะมีเป็นพวกอาหารจานเดียวชุดหมั่นโถแล้วก็ติ่มซำ
อืม อืม
ค่ะให้ลูกเป็นทางเลือกให้ลูกค้า
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างงี้มีการเลือกวัตถุดิบหรือว่าเลือกคุณภาพอะไรยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ คือเราจะเน้นเรื่องคุณภาพเพราะว่าวราภรณ์เองเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำ PR เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ลูกค้ารู้จักก็คือการบอกกันไปปากต่อปาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเรื่องคุณภาพเนี่ยค่อนข้างสำคัญสำหรับเรา
ค่ะ
อย่างหมูอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้หมูปลอดสารไม่ได้ใช้หมูเขียงการควบคุมคุณภาพมันก็จะดีกว่าแล้วก็เป็นไป คุณลูกค้าก็จะมีคุณค่ากับลูกค้ามากกว่า ค่ะไม่ว่าจะเป็นแป้งหมูทุกอย่างเราคัดวัตถุดิบอย่างดี
อืม
ก่อนที่จะถึงมือลูกค้า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างงี้ในเรื่องของรสชาตินอกจากวัตถุดิบดีแล้วรสชาติเห็นว่าร้านเนี้ยรสชาติดีด้วยลูกค้าติดเป็นเยอะมากเลยอย่างงี้มีการแบบทำรสชาติยังไงให้มันแบบว่าคงที่อะคะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เราจะมีครัวกลางค่ะเป็นโรงงานเป็นครัวกลางที่กระจายสินค้าไปตามสาขาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รสชาติคุณภาพจะถูกควบคุมมาจากครัวกลางเลยจะไม่มีความแตกต่างในระหว่างสาขา
อืมแสดงว่าจุดศูนย์กลางที่เดียวแล้วก็กระจายออกไปในแต่ละที่ใช่ไหมคะและอย่างที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือสาขาพหลโยธิน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นั่นเองซึ่งในวันนี้นะคะในช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายเนี่ยปกติเราก็จะแบบว่าโชว์สาธิตเมนูเลยอะไรอย่างงี้วันนี้เราจะมาโชว์ทำซาลาเปาก็จะกระไรอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าเขามีครัวกลางที่คงคุณภาพของความอร่อยของซาลาเปาในแต่ละรสชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่วันนี้คุณจิ๊บจะพาเราเข้าไปดู
อ๋อ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ข้างในครัวใช่ไหมคะของสาขานี้ว่ามีแบบนึ่งอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อา อาจจะเป็นการให้ดูในลักษณะของขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมที่จะออกถึงมือลูกค้าค่ะ
อืมค่ะว่ามีขั้นตอนแบบว่าลูกผู้บริโภคจะได้รับความอร่อยสดสะอาดยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปเจอกันในช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายดีกว่าค่ะ ค่ะเข้าสู่ช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายนะคะแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ในครัวกันที่วราภรณ์ซาลาเปาแล้วค่ะโอ้โหสังเกตควันกับซาลาเปานี่เต็มเลยเดี๋ยวให้คุณจิ๊บแบบว่าแนะนำเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เราจะมาในครัวนี้เราจะมาดูอะไรกันบ้างคะวันนี้มีซาลาเปาหลากหลายไส้เลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็น
ก็โดยปกติ การจัดเตรียมของที่ครัวกลางนะคะเมื่อเข้าสู่สาขาเนี่ยก็คือจะมาแบบชิล
ค่ะ
คือเราก็ต้องมีการเตรียมในขั้นสุดท้ายคือการนึ่งก่อนถึงมือลูกค้า
อื ม
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างซาลาเปาที่เพิ่งมาจากโรงงาน ก็คือเราจะเตรียมนึ่งก่อนนะคะ ก็เตรียมนึ่งโดยการเรียงนะคะ แล้วก็ใส่เตานึ่งค่ะ ซึ่งมาตรฐานในการนึ่งของแต่ละไส้ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเราก็จะมีมาตรฐานว่าสมมติเป็นหมูสับหมูแดงครีมนึ่ง8นาทีนะ
อืม
แล้วก็หมั่นโถนึ่งแค่5นาที เพราะหมั่นโถมันจะเป็นแป้งเปล่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้านึ่งนานไปเดี๋ยว
อ๋อ
ความนุ่มหรือความ ร้อนกรุ่นจะไม่เหมือนกันค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างงี้เรา พอเราเอามาอย่างงี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องมาเปิดฝาเพื่อใส่ลงไปใช่ไหมคะ
ค่ะก็
ซึ่งณขณะเนี้ยมันกำลังนึ่งอยู่
ใช่ค่ะ
จับเวลาอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วตัวจับเวลาของทางร้านนี้เป็นยังไงคะ
<laughs> อันนี้ค่ะ ก็คือเป็นในการจับเวลา
เป็นนาฬิกาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถ้าครบเวลาก็คือจะมีเสียงร้องให้น้องมา นำซาลาเปาออกไปเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกินเวลาเนี่ย
อ๋อ
ซาลาเปาก็จะมีผล ต่อคุณภาพของสินค้าค่ะ
อื มมีหน้าล่ะจับเวลาเป๊ะๆขนาดนี้นะคะมันถึงได้ทำให้รสชาติของวราภรณ์ซาลาเปาเนี่ยคงความอร่อยคงที่เลยนะคะแล้วอย่างงี้มันไม่ได้แปะรสไว้ที่ตัวนาฬิกาด้วยอย่างงี้จะทราบได้ยังไงอะคะว่าอะไร
น้องเขาจะมี4ตำแหน่งของเขาอะค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4อะไรของเขา
อ๋อ คือคนที่ทำก็จะ
ค่ะ
รู้เอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะคนอื่นมาทำจะแบบว่าไม่รู้เลย
ค่ะใช่
<laughs> ต้องเป็นคนที่ทำอยู่ประจำอยู่แล้วจะทราบใช่ไหมคะแล้วอย่างงี้มีหม้อไหนที่กำลังจะแบบว่าได้เวลาครบบ้างไหมคะ
<laughs> ค่ะ อันนี้อะค่ะนาทีหนึ่ง
อืมหม้อนี้เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บก็ต้องย้ายเข้าไปอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืมตอนนี้ควันแบบว่าระอุมากเลยนะคะและเห็นมีแปะป้ายคำว่าเจด้วยอันนี้คือมีซาลาเปาเจด้วยเหรอคะ
อ๋อ เฉพาะเทศกาลเจอะค่ะเพราะว่าอย่างถ้าเทศกาลเจเนี่ยคือเราต้องแยกไปเลยว่าอันเนี้ยเป็นของเจนะกับของชอ
อ๋อ
แม้กระทั่งอุปกรณ์ที่ใช้ที่คีบตัวเตาทุกอย่างเราต้องแยกเพราะบางท่านเนี่ยคือถ้าทานเจเขาก็จะเคร่ง
โอ้โฮ ค่ะ
ในการทานเจจริงๆค่ะ
อืมก็คือทางร้านจะแยกให้ด้วยเลยโอ้โฮเยี่ยมมากๆเลยนะคะอย่างงี้คนทานเจนี่แนะนำเลยร้านนี้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าอุปกรณ์จะไปปะปนกับของที่มีหมูแน่นอนเพราะว่ามีการแยกอุปกรณ์อย่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ แล้วอย่างช่วงหน้าเจเนี่ยเราก็จะมีไส้พิเศษด้วยเป็นไส้เห็ดรวมมีเห็ดหอมเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าผัดรวมซึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะทำแค่ครั้งเดียวแล้วลูกค้าจะติดใจบางทีไม่ใช่หน้าเจก็จะบอกสั่งพิเศษได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่สามารถทำได้ทำได้เฉพาะหน้าเจเท่านั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้อันนี้ใกล้แล้วยังคะนี่
ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ
เสียงร้องแล้วดังแล้ว
อันนี้เดี๋ยวปิดนาฬิกาก่อนนิดนึง
อ๋อโอ้โฮได้แล้ว
อ่า ค่ะ อันนี้จะเป็นไส้หมูแดงนะคะ
ค่ะโอเคแล้วอย่างงี้เราต้องให้
ค่ะ ค่ะ
พนักงานมายกไปใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็นำขึ้นตู้
อันนี้ไปสู่ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
But baby, you hardly even notice when I try to show you this song is meant to keep you from doing what you're supposed to. Waking up.
แล้วตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนวิธีการของการเอาไปเข้าอะไรอะคะตู้นี้
ค่ะ เขาเรียกว่าตู้อุ่นค่ะ
ตู้อุ่นอ๋อคือนึ่งสุกมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะหลังจาก ค่ะที่เรานึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเข้าตู้อุ่นเลยไม่งั้นเนี่ยความระอุความร้อนเนี่ย
อืม
จะได้คงที่
อืมค่ะงั้นเดี๋ยว
ค่ะ อันนี้
ก็จะมี
ค่ะน้องพนักงานที่เตรียมเอาเข้าตู้อุ่น
And we could pretend it all the time, yeah. And can't you see that it's just raining? There ain't no
ตู้อุ่นนี้อุณหภูมิร้อนร้อนมากแค่ไหนอะคะร้อนน้อยหรือร้อนมากกว่าไอ้เมื่อสักครู่นี้ที่เราไปนึ่งอะ
ร้อนน้อยกว่าค่ะเพราะว่าอันจะอยู่ที่100ถึง110
อืม
คืออันนั้นก็คือน้ำเดือดที่ร้อนเหมือนกันแต่มันจะมีแรงดัน
ค่ะ
แรงนึ่งมากกว่าแต่อย่างนี้เหมือนกับเป็นการอุ่นคือความร้อนให้มันหมุนเวียนอยู่ในตู้
อืม
ค่ะ
ก็คือทำให้ซาลาเปานิ่มแล้วก็แบบเหมือนกับนิ่มอยู่ตลอดก็คือพร้อมที่จะแบบเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าเวลาลูกค้ามาซื้อเนี่ยก็จะเราก็จะหยิบซาลาเปาจากตู้นี้ตู้อุ่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะโดยมีหลากหลายไส้เลยทีเดียวนะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ค่ะขออนุญาตแบบเปิดดูสักตู้หนึ่งได้ไหมคะ
<chuckles> ได้ค่ะ
ค่ะเอาตู้นี้แล้วกันใกล้
อันนี้เดี๋ยวคุณต้อมลองดูเลยอันนี้จะเป็นไส้
ใกล้ๆ
Outside. But just maybe I like a ukulele. Mama made a baby. Really don't
ไส้เผือกอ๋อเราก็จะแบบที่คุณจิ๊บบอกว่าจะแต้มไว้แต่ละสีแต่ละสีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้เราต้องจำด้วยว่าสีไหนไส้อะไร
ค่ะใช่ค่ะ
<chuckles>
จะมีเป็นใบสัญลักษณ์อะค่ะ
อ๋อค่ะโอเคแบบเห็นหน้าตาซาลาเปาแล้วก็ขนมไปเยอะแยะแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ต้องว่าคุณผู้ชมหลายคนคงจะแบบว่าอยากจะที่จะแบบว่าลิ้มรสชาติแล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างวราภรณ์ซาลาเปางั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเจอกันในช่วงยั่วน้ำลายค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
Like a ukulele. Mama made a baby. Really don't mind the practice, 'cause you're my little lady. Lady, lady, love me, 'cause I love to lay you lazy. We could close the curtains, pretend like there's no world outside.